เห็นพระกราบพระครั้งใดน้อมใจตามไปเช่นว่าเศียรพระพุทธรูปแหลมนั้นหมายถึงพระองค์มีปัญญาเวลาทุกข์มาก็ดับได้ทันที หูยานคือความหนักแน่นไม่แล่นรับเสียงเลวรี่ใครมาว่ามาด่ามาท้ามาตีพระองค์ก็ไม่มีโมโหวู่วาม ตาพระพุทธรูปมองต่ำคือหมายถึงมีสติ ไม่ดำริในสิ่งทั้งสามคือการดำริในกามพยาบาทและการเบียดเบียนเห็นพระกราบพระทุกครั้งระวังอย่ากราบให้เพี้ยนพระพักตร์ยิ้มแย้มไม่เปลี่ยน นั่นหมายถึงพระพุทธเจ้าในใจโล่งเตียนเบิกบาน นิ้วมือพระพุทธรูปสั้นยาวเท่ากันสิ่งนั้นหมายถึงว่าพระองค์มีรักแผ่ซ่านเมตตากรุณาตลอดกาลสงสารสรรพสัตว์เสมอกัน กราบองค์พุทธรูปครั้งใดตั้งใจดำรงคงมั่นน้อมนำคุณธรรมอนันต์เหล่านั้นมาไว้ในตน